โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เรามาอยู่กันอีกครั้งกับ minecraft นะผม หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายกันนาน ผมก็ได้สร้าง เนี่ยผม นี่สร้างแบบใหม่นะครับ เป็นแบบที่มี mod นะครับผม ผมก็ได้ทำการ ลองเล่นใน map ทดสอบไปนะครับผม ผมไม่ได้ตั้งชื่อว่า map ทดสอบนะ แต่ผมตั้งชื่อมัวๆไปนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นใน map ของ New World ไปท่องสู่วันพีซกันถุยครับ ถุยนะครับ วันนี้มาเล่นในส่วน mod ของ Tokyo Ghoul นะครับผม แสงแดดยามเช้านกร้องเพลงดอกไม้เบ่งบาน แต่วันเช่นนี้ปีศาจของฉันก็ควรสมควรให้ตายในนรก แล้วคนจะได้เสียผมตกอะไรมาตกอะไรบางอย่างผมตบยุงนะผมยุงมาเยอะมากครับ ผมนี่รู้สึกเอายากันยุงมาฉีดเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยากันยุงมันโอ้ยุงมันเยอะมากครับ นี่ครับนี่เป็นเพื่อนของคาเนกิครับผม นี่ตายซะคาโมเซ่หนูแกอันตราย แกกับฉันเราจะมาสู้กันในดาบนี้ไงเหรอ เราสองคนมาต่อสู้กัน ทุกอย่างทำไมฉันนั้นได้เห็นทำไมมนุษย์มันเยอะจังเลยวะกูฆ่าทิ้งกู ดีกูจะตรงกับผมมันให้หมดเลย เนี่ยผม เราก็ตัดต้นไม้ก่อนผมเป็นพื้นฐาน minecraft นะครับ ในบรรยากาศอันแสนงดงาม ดอกไม้เบ่งบานนกร้องขับขาน shader สวยงาม ดิบันเช่นนี้ปีศาจแห่งฉันก็ควรสมควรไปตายในนรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูก็ตัดไม้ แค่ไม้ไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตมันดีขึ้นเลยสักนิดเดียว มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทุกอย่างทำให้ฉันนั้นได้เห็นเธอไม่ได้เจ็บปวดอย่างที่ฉันได้เป็น ก็มีถึงกับที่ข้างบ้านเลยมีไฟมาคุยในโลกกัน เอาละครับผมแล้วก็มาสร้าง pickaxe กันก่อนนะผมเพื่อความสบายใจครับ เนี่ย pickaxe ใช้ทำได้หลายอย่างนะครับ มันจะเป็นกว่านั่นแหละ เนี่ยผมก็ขุดขุดหินนะครับ ขุดมาเยอะๆเลย ในที่มืดแห่งนี้ผมเราไม่ได้อาจรู้ว่าผมว่าจะมีสิ่งใดรออยู่ อาจจะมีช่วงเวลาที่เลวร้ายรออยู่ก็เป็นได้ อาจจะมีตัวเฮ่รอเราอยู่ก็เป็นได้ ใครจะรับรู้ครับผม จะต้องไปดับไร้ในโลกกันวันที่ฉันรู้ว่าเธอทำได้ พอเถอะครับผมผมเลิกร้องดีกว่าครับผมก็ผมจะติดลิขสิทธิ์นะผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างผมคนที่อยากฟังเพลงนี้นะ เพราะผมอาจจะร้องได้ห่วยนิดนึงเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูผมมันชื่อเพลงว่าความปรารถนาของแฟนนะผม แต่งโดยคุณอีเวอร์โฮปถ้าใครไม่รู้จักชื่อก็เดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมคุณอีเวอร์โฮป เดี๋ยวหรือไม่ผมก็จะไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้เพราะว่าผมก็ขี้เกียจตัดต่อนะครับผม ต้องไปหาลิงก์แล้วเว้ยครับผม เราก็จะมาทำเนี่ยผม ได้ เราก็จะทำท็อตนะผมถามว่าทำไมคุณต้องใช้เยอะ ผมยิบผิดครับ <laughs> ผมยิบผิด อ่าเจอแล้วครับสิ่งที่ต้องการ เจออย่างเดียวสิ เออ shader นับว่าสวยนะผม ถือว่าเป็น shader ที่สวยอยู่พอสมควรแต่ไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เป็น shader เป็น shader หนึ่งจุดศูนย์ ความชัดความคมชัดจะดีขึ้นนะผม เฮ้ย frame rate ผมดีขึ้นด้วยว่ะ ว่า frame rate ผมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วแบบ ไฟมันก็ดูสว่างขึ้นด้วยเออ ดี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 โอ้ไฟสวยครับ อ่า อากาศที่นอกเด่น อันงดงามเรามาวัดกันดีกว่าผมว่า shader ผมใช้ตอนแรกกับ shader ตอนนี้ ทุกคนคิดว่าอะไรสวยกว่ากันครับ หรือจะให้ผมเอาเป็น minecraft ธรรมดา แต่นี่ก็นับว่า frame rate ดีนะผม ถ้า frame rate ของผมนี่แบบเยอะกว่ายี่สิบนี่อายุประมาณแบบไม่ต่ำกว่าสิบนี่ถือ ยังอยู่ในขั้นที่ถือว่าดีอยู่แต่ถ้าต่ำกว่าสิบต่ำต่ำในระดับที่ frame rate ผมถึงสามสิบขึ้นนะผมถือว่าดีเยี่ยมนะผม สามสิบลงมาประมาณสักยี่สิบกว่า ผมเข้าขั้นดีนะผม แต่ประมาณ สักแบบ ยี่สิบถึงสิบนับว่า พอได้ เกือบดีประมาณนี้ครับ แต่ถ้า frame rate ต่ำกว่าสิบชัดเลยว่ามึง the coma นะครับ เข้าขั้น the coma แล้วถ้าใคร frame rate ต่ำกว่าห้าชัดเลยว่ามึงไปปิดคอมแล้วโหลด แล้วลบ mod ทุก mod ออกไปเถอะไอเวรกรรม frame rate ตอนนี้อยู่ในระดับที่สิบห้า สิบหกนะครับผม ค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็น frame rate ที่ลื่นอยู่พอสมควร โอ้แสงแดดจ้าคอมกูมาก พอเถอะผมว่าผมเริ่มเล่นแสงมานานแล้ว อืมเอ้ยอะไรอ่ะ ไม่สงสัยกับผมนะ ต้องใช้เหล็กขุดชัวร์เลยผมได้ขุดเหล็กไหมอ้าวพอดีเลย อืมผมต้องขุดหินมาเพิ่มครับ ก็ชีวิตวันแรกก็อาจจะไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้สวยงามนะผมแต่ เชื่อเลยว่า วันที่เราลำบากในวันแรกๆผมจะเป็นวันที่ชีวิตก้าวหน้าในอนาคตนะครับ ในอนาคตเราจะเป็นคนที่รวยมากก็ได้ครับ เราก็เผาเหล็กกันไปก่อนนะผมเดี๋ยวต้องหาอาหารก่อนละ ผมยังไม่เจออาหารของผมเลยนะครับเอ้ยยังไง โอ้เป็นสาวน้อย จะฆ่าไม่ดี ถามว่าจะทำยังไงล่ะก็ไปทับดาบสิครับ ดาบในดาบหินเนี่ยมอดกูลนับว่าห่วยนะครับผม ก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ เรียกว่าไม่ได้ช่วยเลยจะดีกว่า คือมันเป็นดาบ โดยผมมีวางวางแผนว่าผมจะคราฟชุดอมตะนะครับผม แต่เมื่อผมดูสิ่งที่ผมต้องการแต่ละอย่างมันดู what the fuck คือใครจะไปหามาได้โอ้ยาโมริเจสันมาแล้ว กูที่เปิดเอ็กซเรย์แป๊บ ยาโมริเจสันน่าจะอยู่ประมาณข้างล่างครับผม ก็ไม่ได้อยากเจอนักหรอกถ้าอยู่ข้างบนนี่กูซวยครับ โอเคครับผมข้างบนไม่มียาโมริเจสันนะครับ สบายใจสบายใจ เพราะว่าดาบถามว่าดาบหินสู้ได้ไหม บอกตรงๆว่าไม่ได้นะครับเฮ้ยโอ้แฮมเบอร์เกอร์ตำนานครับแฮมเบอร์เกอร์ อะไรคุจา ฮันนี่เกียร์คาคุจานี่น่าห่วงกว่ายาโมริเจสันนะครับต้องตรวจสอบให้ดีว่ามันอยู่ที่ไหน อ่าไกลครับผมนับว่าไกลนะครับ ถือว่าค่อนข้างพอได้ครับเราอยู่ได้ครับผม บางครั้งนะครับผมพวกมัน spawn ด้านล่างครับผม ทำให้เราไม่เห็นตัวนะครับผมก็ต้องมีเอ็กซเรย์เลยครับผม ช่วยคุณได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมว่าผมต้องลง mod เพิ่มอีกสัก mod หนึ่งครับผม แต่ขอหาก่อน mod ที่สามารถแบบปั๊มของได้แบบเรื่อยๆไม่มีขีดจำกัดนะเออ แนะนำผมดูดิ ขอทัดเลย นี่คืออะไรอ่ะผมสงสัยมันมานานแล้ว Metal Bat Gem Metal Bat ชุดคุณนะฮะ อ๋อนี่ไงเนี่ยมันเป็นชุดของ mod ไซตามะนะครับ อ๋อถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายเลยครับ เฮ้ยง่ายอยู่นะง่ายอยู่ง่ายอยู่ เหล็กสองอันเหล็กสองอันย้าย ได้กระบอง Metal Bat มานี่กูเทพเลยนะเว้ย อยากรู้ไหมผมกระบอง Metal Bat มันมี damage เท่าไหร่ แหกตาดูร้อยห้าสิบพระเจ้า พระเจ้า แล้วของแบบนี้มันหายากด้วยผมเคยลงไปลึกๆยังไม่เคยเจอเลยสมัยตอนยังไม่เคยใช้วอสเลยอ่ะ โอ้ชา ผมนี่อยากจะแบบกระโดดตายแล้วเกิดใหม่บ้าเลย คือโอ้โหวันแรกกูก็โชคดีโชคดี แต่ที่ไม่โชคดีไม่โชคดีก็คือ ทำไมกูไม่ จ้ามันจ้าเหลือเกิน โอ้ครับ จ้าเหลือเกิน ผมปิดแสงแป๊บ กูไม่ใช้ได้ไหมเนี่ย อ่ากูงงแล้วเอาเอาเข้าไป เอาเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปให้กูงงเล่นๆกันแหละ อืม อ่า อะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรอ่ะ มันคือแร่อะไรวะ ไอรอนอ่ะสองอันสองอันสองอันยา โอ้ยแสงแสงแม่ง แสบตากูเลย สรุป